ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักรายได้ผมก็น้อย ผมจึงต้องใช้มาตรการรัดเข็มขัด วันนี้ผมจะรัดสัก3 เส้น อย่างเงี้ยรายได้ผมจะเยอะขึ้นไหมครับพี่จอย
โอ้โห รัดเข็มขัดจนเอวกิ่วขนาดนี้เดี๋ยวหายใจไม่ออกตายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ผลด้วยค่ะ ดูตัวอย่างประเทศที่เขาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจดีกว่านะคะ เขาใช้มาตรการนี้ค่ะ มาตรการ Austerity มาตรการรัดเข็มขัด เพื่อที่จะได้รู้จักบริหารเงินให้มีคุณภาพ โดยการลดการใช้จ่ายสิ้นเปลืองค่ะ Austerity คือความมัธยัสถ์ในทางเศรษฐศาสตร์ก็คือมาตรการรัดเข็มขัดประเทศที่เจอกับวิกฤตเศรษฐกิจจนต้องกู้หนี้กับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF อย่างเช่นกรีซจำเป็นต้องใช้มาตรการรัดเข็มขัดโดยต้องลดรายจ่ายในโครงการพัฒนาและสวัสดิการต่างๆต้องยอมให้คุณภาพชีวิตของประชาชนลดลงชั่วคราวจนกว่าเศรษฐกิจของประเทศจะมีรายได้และรายจ่ายที่สมดุลกันนะคะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าตอนนี้ประเทศไทยเราจะยังไม่มีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจนะคะแต่เราก็ไม่ควรจะประมาทควรจะมัธยัสถ์เอาไว้ค่ะทำให้เรานั้นจะได้มั่นใจว่าเราจะไม่มีวันเจอวิกฤตเศรษฐกิจแบบต้มยำกุ้งอีกนะคะแล้วก็มีแต่จะรวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นด้วยค่ะขอขอบคุณธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ